สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาซื้อรถที่อยู่ใน Auto Shop ของเรานะครับ โดยมันเป็นรถ โอสล็อตจากัวนะครับ ราคาหนึ่งล้านสองล้านสองแสนมั้งนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ไปที่สี่ประตูนะ อ่า นี่ครับ คันนี้นะครับ ราคาหนึ่งล้านสองแสนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันรวมค่าแต่งให้แล้วนะครับ ถ้าเรามาแต่งใน Auto Shop นะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ โอเคไปผมซื้อเลยนะครับ กด อ่า space bar นะครับ ซื้อไปหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะครับ yes ไป แล้วก็ไปไว้ที่ Auto Shop เรานะครับ โอเค จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ คราวนี้ <laughs> คราวนี้ผมยังไม่ได้แต่งเลยอะดูดิ เดี๋ยวเบื้องต้นผมให้ดูในส่วนของของแต่งทั้งหมดก่อนนะครับไป โอสล็อตจูกูล่าเหรอ ไม่ใช่จากัวผมอ่านยังไงจากัวปะนะ หรือว่าจากัวหรือมันอ่านว่าอะไรวะ นะครับไปเฮ้ยเกาะ อะไรวะเนี่ย เบรก อันนี้บัมเบอร์หน้านะครับ เกาะผมยังไม่ได้ใส่หรอ ใส่ก็ได้ทางนั้นนะ เอาเงินไม่พอ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ มาที่บัมเบอร์หน้านะครับ ก็นี่เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว อ๋อ มันจะเติมเป็นคีบเฉยๆนะครับ แล้วก็ engine เต็มแล้วนะครับ นี่เป็นท่อนะ อันนี้เป็นด้านข้างรถนะครับ ชอบแบบไหนก็มาลองเลือกเปลี่ยนดูได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นอันนี้อยู่นะ แล้วก็ ฝากระโปรงด้านหน้าผมเลือกไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ผมแต่งไปแล้วแหละนะครับ ไฟใต้ท้องเดี๋ยวผมมาใส่ทีหลังนะครับ ใส่เลยได้ไหม มันจะได้นะครับ ใส่ไปก่อนนะ ข้อสีเนี่ยเอาเป็น สีนี้แล้วกัน เอ้ยเงินไม่พอ <laughs> ไม่ได้พอนะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มเติมทีหลังแล้วกัน อันนี้เป็นลายของมันนะครับ อันนี้ผมใส่ลายนี้ไว้นะ นี่ นี่เลยด้านด้านดำดำทะมึน แล้วก็นี่ประกันนะครับ ป้ายทะเบียน อันนี้สีผมเอาเดิมนี่แหละนะครับ อันนี้หลังคานะ ก็เลือกได้เลยนะครับ นี่สเกิร์ต สเกิร์ตแบบชอบแบบไหนก็ใส่ไปนะครับ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์มี สิบเอ็ด อันนะครับ ก็นี่เลยนะ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วนะ เทอร์โบติดไปแล้ว ยางเนี่ยผมรู้สึกจะใส่ยางกันกระสุนเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยผมแต่งไว้หมดแล้วครับ มันแทบไม่เหลืออะไรผมใส่แล้วนะครับ เหลือแค่เกาะเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นี้ใส่ไปหน่อยแล้วกัน ให้มันดูมีอะไรหน่อย ควรเหลือเหลือพันแปดเดี๋ยวค่อยนะครับ Windows ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่เอา ammo ammo แบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปหาเงินแต่งเอานะครับ โอเค ไป ผมพาไปดูเสียงกันก่อนเลยเอาโอ้ยเสียงเอาเรื่องนะ ไปครับ เสียงแปลกหูดีผมไม่เคยได้ยินเสียงอย่างนี้เลยนะครับ ไป สวยดีว่ะผมชอบนะ คุมง่ายอยู่นะครับ คุมรถง่ายอยู่นะ เดี๋ยวดูตอนเลี้ยวบ้าง โอ้โห เลี้ยวยาก เหมือนในรถที่ผมรีวิวไปล่าสุดเลยอะ ไอ้รถที่ผมใช้ Auto Shop อะ นี่ๆคันเนี้ยนะครับ ไป อันนี้อัตราเร่งของมันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในกลางๆนะ เดี๋ยวมาดู top speed กันนะครับ แต่เสียง <laughs> แต่เสียงท่อแปลกๆกับผมไม่คุ้นเสียงท่อแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหเลี้ยวยากอยู่เนี่ย แต่รถสะบัดคุมง่ายนะครับ กลับมาอยู่ท่าเดิมแนวแนวตรงง่ายมากนะครับ อ่ะ เฮ้ย แต่ความสวยที่ผมให้เต็มเลยนะ ผมชอบเลยอะโอเคนะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมน่าจะตัดสินใจซื้อนะครับ ว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะครับ นี่เป็นดีไซน์ของมันนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ มันด้านในก็รู้สึกจะแต่งได้ไหม ไม่น่าได้นะนะครับ ด้านในนะใส่สีขาวไว้อยู่ ผมว่าสวยดีนะครับ คันนี้ซื้อมายังไงก็คุ้มนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมเจอรถแบบเฟี้ยวๆอีกเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ